ก็คิดว่าหิมะไม่มี เพื่อนๆเราจะได้เห็ดได้ยังไงนี่เพื่อนๆดูดิ ทุกคนเนี่ย เขาก็เตรียมไม้บายเหมือนกันนะ เพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เสียดายจัง เห็ดหนาว มีอีกไหม มาจ้ะแถวนี้ไม่ได้มาเลยดูหิมะยังมีอยู่เลย เพื่อน มาจ้ะ เกือบเกือบจะไปแล้วเหมือนกันนะเขาช้ำแล้วอ่ะ เป็นที่เอาไปกินเลยกำลังดี พอเริ่มช้ำแล้วจ้ะ แน่ใจมาดูนี้สิ ลมพัดมากเลยจ้ะ ดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกสามดอกสี่ดอกจะเธอหลายดอกอยู่นะเธอ หลายดอกอยู่ มันหลายดอกอยู่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนี่นู่นนี่ต้องเดินเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง มันมุดใต้ต้นจ้ะใต้ต้นสนต้นคริสต้นคริสต์มาสต้นสน นี่จ้าทุกคนนี่ นี่สองดอก โอ้ย เอายาก เอายากอยู่จ้ะเธอจ้ะ อยู่ใกล้ๆกับ ความอบอุ่นต้นสนนี่แหละ นี่จ้า นี่ หลายดอกอยู่นะว่าไป มีอีกไหม เนี่ยตรงนี้หลายดอก นี่จ้ะ แล้ว ขอเก็บอีกสักหน่อยนะ โอ้ยเสียดายเห็ดจัง มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วเธอ กลับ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  มืดแล้ว มืดแล้ว อุ้ยขอโทษขอโทษ นี่ดอก มืดแล้วจ้าโอ้ยขาวอ้วนเลย เพื่อนอีกดอก มืดแล้วจ้ะเธอ นี่จ้า ไปเลยจ้าโอ้ยเสียดายเห็ดก็เสียดาย แต่ว่ามันมืดแล้วค่ะ โอ้ย นี่ นี่จ้ะ น้อย ไปแล้วไปแล้ว เห็ด เสียดายจัง นี่จ้ะ มืดแล้ว แต่อยากเก็บอยู่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ขอมองหน่อยนะ มืดแล้วนะเธอ มันต้องถีบจักรยานนี่ อืม อืมสองดอก มีแต่ดอก นี่ มีอีกไหม นี่เหมือนจะใช่ ขอดูหน่อยนะ โอ้ใบไม้ชัดๆเลยจ้ะ ไม่ใช่เห็ด เพื่อนๆดูเห็ดนี่สิ เนี่ย มีคนบอกว่ากินได้นะ แต่มันหอมมากเลยนะเห็ดเนี่ย ไม่เคยกินจ้า เอาไว้แถวนี้แล้วกันเนาะ กลับเลยจ้าขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านเลยจ้าขอบคุณป่าเห็ด ได้อยู่จ้ะสามสี่โล จ้าทุกคนสี่โลได้จ้ะ ลูกแดงนี้หรือเรียกว่าลูก ลิงง่อนที่ก็ทำแยมนะคะ ที่คนไทยมาเก็บอะจ้า อันนี้อาจจะพอแค่นี้จ้ะเจอกันปีหน้า เพราะว่าเห็ดเขาโตไม่ได้แล้วจ้ะ มีขึ้นอยู่จ้ะแต่ถ้าอากาศเปลี่ยนมาร้อนนี่ก็จะแปลกมากซึ่งมันเป็นไปได้ยาก ขอบคุณธรรมชาติ ดีๆนะคะที่มอบเห็ดให้ คุณธรรมชาติที่ทำให้เราได้เก็บเห็ดไปกินเยอะมากเลยจ้ะ เจอกันปีหน้าจ้า ล่าสุดเลยจ้ะ ไปเก็บมาน่าจะประมาณสี่กิโลได้เลยจ้า ป่านี้คงไม่ได้ไปอีกแล้วจ้าเพราะหิมะจะลงมาอีกเยอะเลยจ้า ขอบคุณที่มารับชมนะจ้า
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
ไปตามโอนะจ๊ะหิมะก็ตก
On top of the world.
หนาวมากเลยติดลบห้า
Dangerous times don't fly too high.
ก็จะทำต้ม ต้มขาหมูนะคะ
The ground in sight.
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ เดี๋ยวต้มใส่ต้มยำนี่แหละจ้ะ ใส่เห็ดที่เราเก็บมานะจ๊ะ ต้มเห็ดใส่ขาหมูเลยจ้า นี่เราสไตล์เราเลยจ้ะ ไม่มีผักจ้ะ มีอะไรก็ใส่ นี่จ้า ต้มขาหมูใส่เห็ดนะจ๊ะ จ้าทุกคนไม่มีใบผักนะจ้า มีใบผักชีฝรั่งผักชีลาวนี่แหละจ้ะก็ใส่จ้ะ มากินด้วยกันจ้า ต้มขาหมูใส่เห็ดที่เก็บมานี่แหละจ้า แซ่บๆจ้าทุกคน อาหารต่างแดนจ้า หายหิวเลย ขาหมูต้มใส่เห็ดจ้า ต้มยำต้มยำ